สวัสดียามเช้าๆกันทุกคนครับผมเช้าวันนี้ออกมาอยู่ที่สวนนะครับแล้วก็มาดูบริเวณปั๊มโซล่าเซลล์ นะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมได้ไป ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อที่จะขอข้อมูลจากช่างคนหนึ่งนะครับเป็นช่างดำ นะครับอยู่ที่อำเภอกระสัง จังหวัด บุรีรัมย์ นะครับช่าง คนนี้เขาจะ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับที่ ใช้ในเรื่องของการลดค่าไฟ นะครับแล้วก็จะมีคนโทรไปถามนั่นนู่นนี่คือยังฟังไม่จบแล้วยังไม่ได้เข้าใจอะไรสักอย่างก็โทรไปถามเขานั่นนู่นนี่ไหนว่าอย่างนั้นไหนว่าอย่างนี้ฟังให้จบก่อนนะครับในคลิปนั้นเขาอธิบายได้ชัดเจนเลยทีเดียวว่ามันเป็นยังไงแบบไหนเพราะว่าคลิปมันมีความยาวอยู่ที่ประมาณ11 นาทีนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะบางคนฟังไม่ได้เข้าใจก็โทรไปถามแล้ววุ่นวายครับเขาก็โอ้โห ไม่เห็นเป็นอย่างที่บอกอย่างนั้นอย่างนี้ไหนว่า 40,000 นั่นนู่นนี่ท่านต้องฟังให้จบก่อนนะครับผมก็เลยมาทำคลิปเพื่อที่จะนำเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราติดตั้งแอร์ แล้วเราจะใช้โซลาร์เซลล์ในเรื่องของการที่จะประหยัดค่าไฟ จริงไหมคำตอบคือจริงครับแต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้าในกรณีที่คุณอยู่บ้านทั้งวันคุณไม่ได้ไปไหนเลย นะครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเนี่ยมันสามารถที่จะลดค่าไฟได้ถึงเต็มที่เลยประมาณสัก 50% คือครึ่งหนึ่ง ของการใช้พลังงานของคุณนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มันจะเริ่มทำงานก็คือตอนที่มีแสงถูกไหมครับแล้วก็พอถึงตอนเย็นปุ๊บมันก็จะหยุดไปนะครับในที่ร้านของช่างดำโซลาร์เซลล์นะครับท่านก็จะเปิดสำนักงานของท่านหรือว่าเปิดร้านขายเนี่ยตอนเช้า ตั้งแต่ประมาณสัก 8 นาฬิกาถึงสัก 17 นาฬิกาก็คือช่วงที่มันมีแสงนั่นแหละนะครับแผงโซลาร์เซลล์มันก็ทำงานช่วงนั้นครับมันก็เลยผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะป้อนเข้าสู่ในเรื่องของการที่จะให้ใช้ในบ้านได้เขาจะใช้แอร์3ตัว นะครับแล้วก็จะใช้ ทีวีตู้เย็นพัดลมนะครับแล้วก็แผงที่ท่านใช้เนี่ยจะเป็นแผงมือ2ด้วยนะครับก็ใช้แผงโอ้เยอะนะครับเป็นแผงมือ2แล้วก็จะมีแผงมือ1ที่จะใช้กับปั๊มนั่นนู่นนี่ผสมรวมกันครับ ถามว่าค่าไฟมันลดไหมนะครับโอ้โหอย่างที่บอกครับว่าที่ช่างบอกว่ามันอาจจะเกือบ 100% เพราะว่า เขาใช้เพียงแค่กลางวันเท่านั้นส่วนกลางคืนเขากลับไปนอนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับส่วนสำนักงานของเขาก็ปิดแน่นอนครับว่ามันจะประหยัดค่าไฟได้เกือบ 100% นะครับแล้วก็แผงที่เขาใช้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นแผงมือ2นะครับเขาจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ บางคนก็สงสัยว่าถ้าในกรณีที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันสามารถจะลดไฟกลางคืนได้หรือไม่ แล้วงบแค่ 40,000 มันใช่เหรอ งบ 40,000 ที่เราพูดถึงกันก็คือในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแผงไปประมาณสัก6แผงเนี่ยอย่างเช่นแผงพวกนี้เป็นแผงโมโนนะครับก็ซื้อไป6แผงแผงหนึ่งก็ประมาณสักแผงละเท่าไหร่อะ แผงละ 4-5 พันอะรวมกันไปนะครับคือเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นประมาณ 40,000 นะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยิ่งใหญ่อลังการมากมายแต่ที่มันพอจะใช้กับแอร์ได้1เครื่องกับประมาณนั้นก็ 4-5 แผงจริงๆก็ใช้ได้ครับก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าแต่จากนั้นก็ส่งป้อนเข้าไปสู่ตัวแอร์เลยนะครับอันนั้นคือไฟที่เขาใช้ที่เรียกว่ามันเป็นรูปแบบของคำว่า on grid นะครับ on grid ก็คือใช้กับไฟฟ้าที่มาจากกฟผ.แล้วก็ใช้กับโซลาร์เซลล์ที่มารวมกันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยระบบทุกวันนี้มันจะเป็นแบบไฮบริดนะครับไฮบริดก็หมายถึงว่า ถ้าในกรณีที่เราใช้อยู่นะครับเราใช้ไฟฟ้าที่บ้านถ้าแสงมันลดนะครับ มันก็จะดึงไฟจากที่กฟผ.ดึงมาใช้คือมันจะทำให้เสถียรนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แสงมันลดมันก็จะดึงจากไฟฟ้า มาคู่กันมันก็จะทำให้เกิดการใช้งานได้อย่างคงที่แต่ถ้าในกรณีที่แสงมันมาเยอะๆมันเต็มที่มันไม่จำเป็นจะต้องพึ่งจากการไฟฟ้ามันก็ดึงจากโซลาร์เซลล์ไปทำงานอย่างเดียว นะครับแล้วไฮบริดเนี่ยมันจะไม่มีไฟฟ้าไหลย้อนกลับไปที่มิเตอร์บางคนก็สงสัยอีกนั่นแหละครับว่าถ้าในกรณีที่ติดโซลาร์เซลล์เราจะต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้าหรือเปล่า การที่เราจะไปขออนุญาตการไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะไปขอในกรณีที่เราเป็นแบบ on grid on grid ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเมื่อกระแสไฟฟ้ามันเกินกำลังจากที่ในบ้านใช้พอไฟฟ้ามันผลิตได้เยอะๆจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมิเตอร์มันก็จะไหลย้อนกลับแรงดันมันสูงก็คือกระแสไฟฟ้ามันเยอะนะครับมันก็จะไหลย้อนกลับไปที่การไฟฟ้า อันนี้คือจะต้องไปขออนุญาตแต่ถ้าในกรณีที่เป็นรูปแบบของไฮบริดเนี่ยไม่จำเป็นครับเพราะว่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยคือเราดึงกระแสไฟฟ้ามาใช้อย่างเดียวครับคือถ้าในกรณีที่แสงมันน้อย การใช้ไฟฟ้ามันเยอะมันก็จะดึงจากการไฟฟ้ามาใช้ แต่ถ้าในกรณีที่แสงจากโซลาร์เซลล์มันเยอะมันก็จะดึงจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว นะครับของช่างดำเนี่ยเขาจะใช้เพียงแค่แผงอย่างเดียวเท่านั้นแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าใช้กลางวันไม่ได้ใช้แบตเตอรี่บางคนก็สงสัยว่าถ้าในกรณีกลางคืนจะใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับเราก็เพียงแค่ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเข้ามาหลักๆของโซลาร์เซลล์เนี่ยราคามันจะมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ครับ จริงๆพวกอุปกรณ์แผงอะไรต่างๆก็จะไม่เท่าไหร่อย่างเช่นแผงตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 6,000 ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ยี่ห้อของมันนะครับแล้วก็พวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ 10,000 20,000 นะครับก็อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับรวมกันก็ 4-5 หมื่นอย่างว่านั่นแหละแต่ที่บอกว่าชุดเป็นแสนเนี่ย ถ้าในกรณีที่คุณติดแอร์ 2-3 ตัวแล้วคุณต้องการที่จะใช้กลางคืนเนี่ย มันจะต้องมีแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่หรือไม่ก็บางครั้งเป็น diff gel พวกนี้ครับนั่นคือแบตเตอรี่ที่จะใช้กับโซลาร์เซลล์เลยมันจะแพงตรงนี้แหละครับลูกหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ บางลูกก็ 8-9 พันบางลูกก็เป็นหมื่นมันขึ้นอยู่กับปริมาณกระแสไฟฟ้าที่เราจะใช้ นะครับนั่นคือเหตุผลหลักๆเลยครับตัวหลักๆที่มันแพงในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์คือแบตเตอรี่ครับ นั่นคือเราต้องการที่จะใช้ในเวลากลางคืน นะครับแต่ถ้าในกรณีที่นู่นแหละครับคนที่ไปอยู่ในป่าในเขาที่มันห่างไกลจากไฟฟ้า อันนั้นก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่เรียกว่ามันสามารถที่จะทำให้เกิดพลังงานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ เริ่มต้นในการที่เราจะไปนอนนาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 3-4 หมื่น นะครับเพราะว่าเราจะต้องซื้อแบตเตอรี่ไปสัก2ตัวแบตเตอรี่ก็ตัวเท่าไหร่แล้วครับ 8,000 ใช่ไหมที่ผมไปดูที่ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์วันนั้นน่ะ ก็ตัวละ 8,000 แล้ว2ตัวก็ 16,000 แล้วครับ อุปกรณ์แผงอะไรต่างๆจริงๆมันก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยได้แพงเท่าไหร่หรอก นะครับอุปกรณ์พวกนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ stable อยู่คงที่อยู่แต่ว่าที่มันแพงคือ การที่เราจะซื้อแบตเตอรี่บางครั้งเวลาใช้ไปปุ๊บ มันก็ต้องมีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับแล้วก็บางคนก็สงสัยอีกนั่นแหละนะครับว่าแล้วแผงโซลาร์เซลล์ล่ะอายุการใช้งานของมันเท่าไหร่นะมันจะอยู่ที่ระหว่าง 15-25 ปีนะครับแต่แน่นอนครับว่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้คงที่หรอกมันจะมีการเสื่อมสภาพแม้กระทั่งผ่านไปสักปี 2 ปีเนี่ยมันก็จะมีพวกฝุ่นครับพวกฝุ่นที่มาติดมาเกาะถ้าเกิดว่าเราไม่เช็ด ประสิทธิภาพในเรื่องของการที่จะรับแสงเพื่อที่จะมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ามันก็จะน้อยลงถูกไหมครับ แล้วก็ปัจจุบันจะมีแผงรุ่นใหม่นะที่ผมไปดูมานะครับเพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเนี้ยแผงละ 15,000 เลยนะครับแต่ปัจจุบันแผงโมโนแบบเนี้ยแผงละ 4,500 ครับเต็มที่เลย 5,000 นะครับแล้วก็แผงรุ่นใหญ่กว่านี้ก็ 6-7,000 แล้วแต่นะครับ แผงรุ่นใหม่ที่ผมไปดูนี่คือมันจะลื่นนะครับฝุ่นจะไม่เกาะเลย นะฮะก็เหมือนกับรถที่เขาขัดมาดีๆฝุ่นจะไม่เกาะเลยแบบนั้นเลยครับเขาใช้หลักการเดียวกันนะครับก็ ราคาก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกมาปุ๊บมันจะไหลลงไปเลย นะครับการติดตั้งโซล่าเซลล์เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของลดค่าแอร์อย่างที่บอกมันมีเหตุผลหลายเงื่อนไข ท่านต้องฟังดูดีๆท่านต้องฟังให้จบแล้วก็จะเข้าใจจับสรุปประเด็นให้ได้ไม่ใช่ดูปุ๊บนิดเดียว 4-5 หมื่นเฮ้ยโทรไปถามแล้วทำไมราคาแตกต่างกันจังเขาอธิบายชัดเจนอยู่นะครับในคลิปนั้นว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ แบตเตอรี่ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นคือใช้เฉพาะกลางวัน แต่ถ้าในกรณีที่ท่านจะใช้กลางวันตลอด24ชั่วโมง ก็ มันต้องอยู่ที่ประมาณ100,000 ถึง 200,000 กว่าบาทขึ้นอยู่กับปริมาณแอร์ของเราด้วยว่าเราจะใช้กี่เครื่อง นะครับก็แน่นอนว่าเมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องมีการเสื่อมราคาก็คือหมายถึงว่าเสื่อมคุณภาพไม่ใช่เสื่อมราคาของแผงโซลาร์เซลล์ ของแบตเตอรี่พวกนี้มันจะต้องมีการ service การดูแลนั่นนู่นนี่นะครับต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกาเนี่ย ตอนนี้โอ้โหแผงโซลาร์เซลล์นี้แบบเขาต้องการเยอะมากๆนะครับเอาไปใช้ในรูปแบบของคำว่าการที่จะใช้แบบ solar home นะครับแต่ประเทศไทยเราก็ยังคงแบบ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือรัฐไม่ค่อยได้สนับสนุนให้เรื่องใช้ของโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นะแต่ต่างประเทศเขาใช้กันเยอะนะครับเพื่อที่อย่างน้อยแล้วนั้นเนี่ยมันจะเป็นการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เกิดจากการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ที่จะมาทำให้ทำลายโลกแต่ถ้าในกรณีที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์มันจะเป็นพลังงานสะอาดถูกไหมครับ อันนี้คือนำมาปุ๊บใช้ได้เลยไม่มีมลพิษด้วย นะครับนั่นคือสิ่งที่ดีต่างประเทศเขาก็สนับสนุนแต่ประเทศไทยเรายัง อาจจะยังมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยที่ไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับแต่จริงๆผมก็มองว่า ถ้าในกรณีที่เราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยผมก็มองว่า มันก็คุ้มแหละนะครับก็ช่วยลดในเรื่องของค่าไฟได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีติดแอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆโดยเฉพาะคนที่ใช้กลางวันนี่เหมาะเลยแต่ถ้าใช้กลางคืนนะครับท่านก็มานั่งคำนวณดูนะครับว่า เราจะใช้ไปสักอย่างเช่นเดือนหนึ่งมันจะลดค่าไฟได้สักเต็มที่เลยประมาณสัก 40% นะครับเพราะว่าเราใช้กลางคืนถูกไหมครับมันก็จะมาเก็บชาร์จในแบตนะครับช่วงเวลาที่เป็นกลางวันเราก็หยุดไม่ได้ใช้ก็จะใช้แค่ช่วงนั้น 40% ถามว่าอีกกี่ปีมันจะได้ทุนคืนมันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ 4-5 ปีเลยครับที่จะได้ทุนคืน นะครับหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นสัก10 ปีก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แล้วก็วัสดุด้วยเหมือนกัน นะครับก็ โอเคนะครับวันนี้ก็มาอธิบายในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะถ้าเกิดว่าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ยังไงก็ ลองดูดีๆนะครับถ้าไม่เข้าใจหรือถ้าท่านไหนมี ข้อมูลที่คิดว่ามันน่าจะจำเป็นก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจได้นะครับแต่ผมก็มองว่าถ้าในกรณีที่เรายังไม่มีงบประมาณเยอะแยะ ก็ยังไม่ต้องติดหรอก แล้วก็ใช้ไฟไม่เยอะไม่ต้องติดครับใช้ของการไฟฟ้านี่แหละแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้เยอะๆเดือนละ 8-9 พันเดือนละเป็นหมื่นและเราก็มีกำลังพอ สนับสนุนที่จะให้ติดครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ศึกษาให้ดีศึกษาข้อมูลให้เข้าใจนะครับดูอะไรหลายๆอย่างให้มันชัดเจนนะครับท่านก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ